สวัสดีค่ะ วันนี้สาวสตอเปิดช่องกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ด้วยบรรยากาศใบไม้สีสวยๆนะ ตื่นขึ้นมาวันนี้พวกเราทุกคนมีอาการหิวกันเป็นแถวเลยค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนกินน้อยนะคะ แล้วก็นอนดึกมัวแต่เมามอยนะ เลยตัดสินใจเดินไปร้านไทยค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันไม่ อ่า ไม่ไกลมากนะคะ เดินประมาณสิบนาทีก็ถึงค่ะ ระหว่างทางเราก็ดูวิวทิวทัศน์พูดคุยกันไปนะคะ แล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนกันค่ะบ้านเขาจะไม่มีสะพานลอยเหมือนบ้านเรานะคะ นอกจากทางม้าลายแล้วเขาก็ยังมีอุโมงค์ค่ะ เดินลอดเข้าไปนะคะ แล้วก็พอขึ้นจากอุโมงค์ได้แป๊บหนึ่ง ออกมาได้แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะถึงร้านไทยแล้วค่ะ ร้านไทยจะมีเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของชำนะคะ แต่ตอนที่เรามาร้านอาหารปิดนะ เราก็ได้ เรา เราก็เลยได้ซื้อพวกอาหารไปปรุงกันเองที่บ้านค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ เราก็จะเดินผ่านสวนค่ะ ซึ่งสวนที่นี่นะคะ จะมีทั้งต้นมะละกอ ต้นกล้วย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รวมถึงต้นนี้ค่ะ แอปเปิลน้อยค่ะ แอปเปิลจิ๋วนะ แต่ว่าทานไม่ได้นะคะ อันนี้ใช้สำหรับประดับนะคะ แล้วก็ที่พีคค่ะ เราเดินผ่านร่องน้ำค่ะ ที่นี่จะมีทั้งกบและก็เขียดเยอะมากค่ะ เยอะมากจริงๆ กบจริงๆนะ เพราะว่ามันมีตัวใหญ่ด้วย ถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเราป่านนี้ก็คงไม่เหลือแล้วค่ะ หลังจากทานอาหารเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเราทุกคนก็เตรียมตัวค่ะ ออกเดินทางไปบ้านพักตากอากาศ Nendaz นะคะ หากสาวสตอออกเสียงผิดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ระหว่างทางสาวสตอได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ วิวทิวเขามาฝากทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศข้างทางกันไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถึงบ้านพักตากอากาศ สาวสตอจะเอาภาพสวยๆของบ้านพักมาให้ดูมาให้ชมกันนะคะ เรามาถึงบ้านพักตากอากาศกันแล้วนะคะ มาถึงเราก็หาที่จอดรถ และตอนนี้ก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเที่ยวกันเลย บ้านพักตากอากาศ Nendaz ตั้งอยู่กลางระหว่าง Chamonix และเซอร์มิต เป็นใจกลางการเล่นสกีที่ใหญ่ที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ Nendaz จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ทุกคนที่เดินทางมาที่นี่จะชอบกับบรรยากาศและวิวสวยๆของบ้านพักตากอากาศที่นี่มากเลยค่ะ ส่วนราคาที่พักบ้านพักโรงแรมของ บ้านพักที่นี่นะคะ ก็จะสูงพอๆกับบรรยากาศและวิวที่สวยขนาดนี้นะคะ แต่สำหรับสาวสตอนะ ไม่ได้พักที่นี่ค่ะ เพราะว่าสู้กับราคาไม่ไหวนะคะ ต้องยอมขับรถกลับเข้าไปในเมืองเพื่อ อนอนพักที่โรงแรมเหมือนเดิม ได้เวลากลับที่พักกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้ คงไม่มีโปรแกรมอย่างอื่นต่อนะคะ มีแค่ไปซูเปอร์ค่ะ เพื่อซื้ออาหารค่ำเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้เราต้องนอนกันตั้งแต่หัวค่ำค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับฝรั่งเศสกันตั้งแต่เช้านะคะ แล้วยังไงไปเจอกันอีกทีตอนเช้าพรุ่งนี้นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางกลับ ฝรั่งเศสกันแล้วนะคะ สาวสตอสวัสดีตอนเช้าจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะเอ่อ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการขับรถกลับฝรั่งเศสกันนะคะ ตอนนี้เราออกกันตอน สิบโมงเช้าค่ะ เดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ
ขับรถยังไม่ทันได้ถึงไหนเลยนะคะทุกคน เราก็ต้องแวะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันด้วยบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ วิวแม่น้ำแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน มีใบไม้เปลี่ยนสี แม่น้ำสีเขียวๆ แล้วก็บรรยากาศ สวยๆแบบนี้นะคะ เกินบรรยายจริงๆค่ะทุกคน เดินทางกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะทุกคน ผู้ชายบอกว่าจะเปลี่ยนเส้นทางกลับฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะกลับ เส้นทางแนวภูเขานะคะ ซึ่งระหว่างทางจะสวยมากเลยค่ะ จะผ่าน Chamonix ด้วยนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับเล่นสกีที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นคำพูดของผู้ชายนะคะ สาวสตอยังไม่เคยไป เดี๋ยวต้องรอลุ้นรอชมพร้อมๆกับทุกคนเนี่ยแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวสาวสตอจะเก็บภาพสวยๆ วิวข้างทาง แล้วก็ บรรยากาศ ข้างหน้าที่ยังไม่เห็นยังไม่เจอนะคะ มาฝากทุกคนดูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าว้าวมากจริงๆเลยนะคะ ขนาดเห็นไกลๆแบบนี้เนาะ ภูเขาจะปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้สาวสตอชอบส่วนตัวนะคะ เพราะว่าปกติจะเป็นคนชอบ <coughs> ขออภัยค่ะ ปกติจะเป็นคนชอบอากาศหนาวๆอยู่แล้วค่ะ อ่า ยิ่งมาเห็นแบบนี้ก็ยิ่งแบบ สุดยอดเลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศข้างทาง บรรยากาศภูเขาที่มีหิมะปกคลุมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะ ด้วยบรรยากาศแบบนี้นะคะ หากว่ามีหิมะปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่คงจะสวยมากๆ น่าดูเลยเนาะ แต่ว่าก็ต้องยอมแบบหนาวมากๆเหมือนกันนะคะ จะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะคะ หลังจากตรงนี้ไปนะคะ สาวสตอต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ ทุกคนได้ชมกันต่อนะคะ เนื่องจากว่าสาวสตอต้องขับรถเองค่ะ เนื่องจากว่าผู้ชาย ปวดหัวนะคะ มีอาการ ปวดหัวแล้วก็มีไข้นิดหน่อย ก็เลยต้องได้นอนพักค่ะ ทำให้สาวสตอกลายเป็นสาวสตรองนะคะ ขับรถพาผู้ชายกลับฝรั่งเศสเองค่ะ ด้วย จี พี เอส นะคะ ไม่ได้รู้จักทางนะ ก็เลยได้แต่เก็บเอาภาพบรรยากาศ แบบ ที่ฝรั่งเศส แล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์มาฝากนะคะ เอ่อ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ให้กับสาวสตอด้วยนะ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวสตอได้ทำคลิปดีๆสวยๆมาฝากทุกคนกันอีกนะคะ ไปกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้า บ๊ายบาย